ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไร่สามัญชนครับวันนี้กำลังทำการปิ้งย่างกันครับ วันนี้เป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์วะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์บ่
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์นะครับ วันนี้เดี๋ยวดูกันครับผม
แบ่งบ่
สวัสดีครับเฟิร์นวันนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
วันนี้มีย่างกุ้ง ไข่ปลาหมึกแล้วก็ย่างหมู
วันนี้คุณทำอะไรครับหมิวกินนี้คือเรา
หั่นหั่นนี่อยู่ค่ะหั่นหมูอยู่ค่ะ
สวัสดีครับเบอร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ก็
ช่วงนี้ว่างมากเลยค่ะ
หัว
ไม่รู้จะไปที่ไหน
หัวใจเหรอว่างอ่ะ
หัวใจก็ว่าง
โอ้ย
กำโอ้
ตัวโหอยู่ว่าพ่อตัวเขาเบิ่งช่องนี้อยู่ <laughs> ตัวโหอยู่ว่าพ่อตัวเขาเบิ่งช่องนี้อยู่
บอก
อืม
มาดูลูก
ให้เราเบิ่งไป
มาดูลูกสาว
มาเบิ่ง
เออ
ดู
ลูกสาวเรา
ลูกสาว
พฤติกรรมลูกสาว
เฝ้าคอยและติดตาม
อุตส่าห์ไม่เอาโฟมูล
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
อุตส่าห์ไม่เอาโฟมูลไปบ้านโอ้ถอยรถมาพอดี โอ้
เห็นคือเขา
แล้วมันก็ถือข้างเลย
ไม่ได้ให้นางได้ยิ้มไม่ให้ยิ้ม
หืมโอ้ยเราบาดอก
ไป
เรามาว่าดอก
ย่างวันนี้กินวันไหนครับนี่
กินวันนี้ค่ะ ได้กินแล้ว คาดว่าน่าจะสุก
คาดว่า
นี่ สุกแล้ว
ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับใครที่เข้ามานะครับยินดีต้อนรับนะฮะ
โอ้โหเป็นการกินแบบ
ใช่ปะ
หลอดดู
อ๋อ ฉันก็นึกว่า
อ๋อแสบอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมอีกกัน
ฉันก็นึกว่า
นี่เอาชิมไม่โดนนะครับผม
อ่า อร่อยค่ะ อร่อย
มันก็แต่เขาปลาอยู่แสบแล้ว
ระวังเหล็กหลุด เหล็กหลุดนะหมิว
เสียแสงเก่งแหงแล้ว
เอ้าหูบอไผเฮ็ด
ไป
นั่นหันกล่องไปเลยค่ะ
<laughs> นึกว่าเจ้าเฮ็ด
หันกล่องไปเลยค่ะ คนสวยเห็ดค่ะ
อืม เมื่อกินกี่คำแล้วบื้อ
สอง
มั่นใจ มั่นใจว่าสอง สอง จริง
อืม
อร่อยจริงๆเหมือนกัน
อร่อยแหละดูออก
ๆ เลยแหละ
หรือว่าหิวเขาวะ
บ่บ่บ่น่าสิหิวเขาวเพราะว่ากินมาแล้วแม่นบ่
กินข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้มย่อยแล้ว ณ ตอนนี้
ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับผมก็กล้วยนะครับผม
จักหน่อยกับสินอนอยู่กกวยนะ
<laughs>
แกะด้วยกุ้ง
กินข้าวเมื่อ
ครับสวัสดีครับเสียกำ
ครับผม
สวัสดีครับ
แตกออก
กัก
ครับสวัสดีครับ
ใส่อะไร
ให้ยังหมดนี่ครับ
มื้อนี้ครับเขาจักเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดไปถามเขาต้องมาหอดกัน
เห็นบ่ได้ยังกินแน่วันนี้เอาเบิ่งได้เบิ่ง
นี่ก็มีจุ่งจุ่งจุ่ง
อืมได้ได้ช่วงนี้ได้ข่าวว่าร้อยมักสาวบ่เด้อนี่
อันนี้ อ่าเฮ็ดจังได๋เนาะเด็ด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 ได้ซองนะครับ
เฮ้ย เอซองโอ้ยแล้วจะสิมี
ได้ซองอยู่
หัวใจมันจะ
แต่ว่า
ชุ่มชื่นขึ้นแน่ว่าช่วงนี้
กดทุนการซองก็อย่าเผยไปกดแหล่เด้อครับเด้อ
<laughs>
เขาสิฮู้
ตอนนี้หัวใจยังว่างอยู่ช่วงนี้
ไม่ใช่วะ
อืม
ว่างว่าง
ว่างพร้อมสิรับเปิดผู้ใดเข้าไปยัง
พร้อมครับพร้อมเสมอ
พร้อมได้ดนเลยเด้เนาะ
แต่ปอดสองข้างมะเร็งจอง
มันมันแล้วแต่คนถามนะครับ
อืมแต่ทุกคนถาม
ครับอยู่กับผืนอยู่กับคนถาม
หัวใจยังว่างแต่ปอดสองข้างมะเร็งจอง
แซ่บบ่นั่นเสีย
โอ้ยเหยียบ
แซ่บอยู่
นี่บ่ยังนี่
จุ้ง
จุ่ง กินจุ่งกินจุ่ง
อันนี้อันนี้เป็น คนกินนะครับทั้งบนสิเป็น คนปิ้งคนย่างคนละครับพูนทั้งบน เอา
จุ่งครับจุ่ง
เออมันหูงานสิแค่นี้เว้ย โอ้ย
อืมข้างหัว
<laughs> ข้ามตาเหลือกก็เอิน ไปได้หวานบ่แซ่บบ่
เฮ็ด
<laughs> เอ็นดาคือเลย อืม โอเค ครับผมก็เรื่อง
<laughs>
จะได้จะได้ตัวจะบ่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งไงน้องนุ่งมันภาษาเสียสิ
โอ้ย สิว่าจั่งใดมันเรื่องหัวใจมันบอกไผบ่ได้เด้อืม
นี่เลย แม่นบ่คือบ่บอกน้องบอกนุ่งคือวิธีการรักษาใจ
จักจัก
เฮ็ดจังได๋สิไปพบรักกับคนใหม่ได้ไวสิคือเจ้านี่แหม
อือ เราอย่าไปจมปลักกับอดีต
บ่อยู่กับปัจปัจจุบัน
แม่นอยู่กับปัจจุบัน
คันปัจจุบันมันเลวร้ายเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
เราก็อยู่ผู้เดียว
ต้องอยู่ผู้เดียว
<laughs> เออ
โอ้
อยู่ผู้เดียวจั่งซี้
อยู่ผู้เดียวไอ้ชิน
อืมอยู่จั่งซี้
ตอนนี้หัวใจนี่ว่างยัง
ว่างเลย
ยังใจ
ว่างตลอด
เป็นจังได ชุ่มชื่นบ่ช่วงนี้
ก็ พออยู่ได้อยู่
อยากมีคู่เข้ามาหรือยังตอนนี้
<laughs> ก็พร้อมอยู่เดะ
พร้อมอยู่เออแต่ว่าเขาสิพร้อมบ่เฮาบ่ฮู้ดอกเนาะ
อืม อืมบ่รู้ตอนนั้นบ่รู้
นี่คือว่าเว้าสองคนเด้อบ่ได้ให้ไผมาเกี่ยวข้องเด้อครับเด้อ
อืม
คันว่าสมมุติให้ไปขอผู้สาวในช่วงนี้นี่พร้อมอยู่บ่
ไปขอผู้สาวบ่
คือว่าอยากได้ไวๆมันจังได๋มันเป็นมันอยากได้แฮงบ่มันอยู่บ่ได้บ่
โอ้อยากได้ไวๆแล้วบ่ขอโอ้ยพร้อม พร้อมเสมอเลย
บ่
อืม
มันนอนมันไข้มันคิดฮอดตลอดบ่คือจังได๋ใจมันเป็นวีใจวอนบ่
รู้ใจดีใจว่ะคิด
มันนอนบ่หลับเลย
คิดนำฮ้อยฮ้อย
โอ้ย
<laughs>
สิกินก็คิดฮอดนอนก็คิดฮอดปวดขี้ก็ยังคิดฮอดอยู่
โอ้ยเข้าห้องน้ำยังคิดฮอดเลยอืม
โอ้ยจะได้เลย
แถมพุ่งฟ้าหัวหนังนี่เป็นเป็นลูกมาเลยเด้
ลูก
อืมลูก
เฮ็ดหยังล่ะ
ผี นี่นะ
<laughs> ครับพี่น้องครับบรรยากาศอยู่ทางไร่สามัญชนนะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเดี๋ยวก็ขอตัวไปก่อนนะครับไปครับขอบคุณครับผม
ครับ
น่าจะติด